สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้จะเป็น EP ต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วที่ว่าไม่รู้จะซื้อหุ้นตัวไหนนะครับ ก็มี 3 องค์ประกอบนะ ก็คือส่วนที่ 1 ซื้อหุ้นที่ งบดีมีกำไร ส่วนที่ 2 คือซื้อหุ้นที่เป็นขาขึ้น ส่วนที่ 3 คือซื้อหุ้นที่เป็นขาลงได้ แต่มันต้องลงมากกว่า 78.6% วงเล็บ หุ้นตัวนั้นต้องมี กำไร ที่ ดีด้วยนะครับ เราต้องกลับไปดูข้อที่ 1 ด้วยนะ คราวนี้เนี่ยพอรู้ 3 หัวข้อนี้แล้วเนี่ย อ่ะแล้วเราจะดูยังไงอ่ะ หุ้น งบดีมีกำไรนะครับ หุ้นงบดีมีกำไร ดูได้แบบนี้อ่ะวิธีการ นะเราเข้าไปที่ set.or.th นะครับ เข้าไปแล้วเราก็ไปเปิด หุ้นนะ หุ้นที่เราสนใจนะ ยกตัวอย่างเช่น CHG โรงพยาบาลจุฬารัตน์จำกัดมหาชนใช่ไหม วิธีการดูงบการเงินเนี่ยมีหลาย สูตรแล้วกัน มีหลายสูตร หลายวิธี ในการดูของแต่ละคน ก็เหมือนกับ จะพูดยังไงดี เหมือนกับชอบ เสื้อ บางคนชอบสีเหลือง ดูแบบนี้ ชอบทรงแบบนี้ บางคนชอบ ลายไม้ บางคนแบบเนี้ย คือมันไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็คือเสื้อเหมือนกันใช่ไหม วิธีการดูการชอบไม่เหมือนกัน นะครับ งบการเงินก็เหมือนกัน งบการเงินก็เหมือนกัน บางคนดู ROA ROE บางคนดูกำไรขาดทุน บางคนดูสินทรัพย์ดูทุกอย่างนะ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ไม่ได้ดูอะไรเยอะแยะมากมาย นะ เราดู ส่วนแรกคือ 1 มีกำไรไหม เอากำไรก่อน นะครับ เอากำไรก่อน เพราะว่าอะไร ถ้าหุ้นมันจะเติบโตมันต้องมีกำไรถูกปะ เพราะ ถ้ามันมีกำไร เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีเงินทุน มีเงินทุน มันก็สามารถเอาไปขยายต่อได้ ต่อยอดได้ ถูกไหม แต่ถ้าไม่มีกำไร คำถามคือ หุ้นพวกนี้มันมีหนี้ไหม มี ถูกไหม เราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้ ออกหุ้นกู้ใหม่เหรอ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนที่ผมดูคือมีกำไรไหม ถ้ามีกำไร กำไรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหม ต่อหุ้นเนี่ยกำไรต่อหุ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหม นะครับ ถ้ากำไรต่อหุ้นมันเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันโอเคไง ถูกปะ ถ้ามันกำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันโอเคอ่ะ อาจจะมาจาก ซื้อ สินค้าได้ถูกลง หรืออะไรก็ตาม ถูกปะ ทำให้หรืออาจจะขยายสาขาทำให้ราคาต่อชิ้นมันถูกลง แล้วเอาไปขายราคาเดิมหรือขายราคาเพิ่มขึ้นตามอ้างอิงตามราคาตลาดโลก ราคากำไรต่อ หุ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหม นะครับและส่วนที่3คือ อัตรากำไรสุทธิเนี่ยเป็นยังไงมันเพิ่มไหม นะครับ ถ้า3อย่างเนี้ย มันดีอ่ะมันเพิ่มขึ้นอ่ะ คือถ้ามันดีมันเพิ่มขึ้นแบบเนี้ย แสดงว่าเยี่ยมยอด นะครับแสดงว่าเยี่ยมยอดนะ เทียบ ปีต่อปีเลยนะ อัน <coughs> นี้เห็นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้น ดีขึ้น อันนี้ก็ ดีขึ้นถูกไหม นะครับพอมันดีขึ้น ก็แสดงว่าเยี่ยม แต่ถ้าจะให้เยี่ยมยอด มันต้องดีขึ้นทุกปีแบบนี้เห็นไหม เฮ้ยโอ้โหจาก600มา700ว่ะ700มา800 800มา4,000แบบนี้เนี่ยคือเยี่ยมยอดมีกำไรเยี่ยม ถูกไหมมันโตแบบนี้เห็นเราจะเห็นการเติบโตของเขาทุกปีแบบนี้แสดงว่าเยี่ยม หุ้นนี้ ดี นะเห็นไหมดีเฉยๆคือดีเฉยๆคือ เทียบกัน2ปี เห็นไหม63 64เทียบกัน2ปีเนี่ย เฮ้ยดีว่ะ แต่ว่าถ้าดียอดเยี่ยมคือโอ้โหจาก61มา62มา63มา64ดีขึ้นหมดเลยนะครับเนี่ยกำไรเพิ่มขึ้นหมดเลยแบบเนี้ยแสดงว่ายอดเยี่ยม มีโอกาส โตไปเรื่อยยิ่งหุ้นที่มันแบบว่าจาก600ไป700ไป800ไป900คือมันโตขึ้นทุกๆปีแบบสม่ำเสมออ่ะอันนี้ดีนะครับอันนี้ดีนะ เห็นไหมครับวิธีการดูหุ้นงบดียากไหม ไม่ยากนะ ไม่ยากนะคราวนี้ บางคนเฮ้ย ยังไม่เข้าใจ นะครับยังไม่เข้าใจก็ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะการที่จะไปดูหุ้นงบดีดูได้อย่างไรนะเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า งบการเงินแล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นอะไร ก็ได้สักหุ้นหนึ่ง นะอันนี้ผมพิมพ์งบการเงิน BTS ใช่ไหม แล้วอันดับแรกเลยเนี่ยมันจะมี www.set.or.th เราคลิกเข้าไปปึ้ง คลิกเข้าไปเห็นไหมมันจะขึ้นมาหน้านี้เลยนะคราวนี้เมื่อกี้เราดู BCH ใช่ไหมเราก็พิมพ์ B CHG ใช่ไหม CHG เมื่อกี้ CHG เข้าพิมพ์เข้าไปตรงนี้ กด enter ปึ้งนะได้มาละโรงพยาบาลจุฬารัตน์ใช่ไหมเรามาเข้าตรงหัวข้องบการเงิน ตรงนี้นะ งบการเงินตรงนี้นะครับ มีหลายสูตรเลยคุณจะไปดูพวกปันผลดูอะไรบลาบลาบลา PE PBV แล้วแต่ผมดูแค่นี้เห็นไหม ดูตรงนี้นะกำไรมันเพิ่มขึ้นนี่นะ กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้น อัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเนี่ยโอเค นะครับลองไปดูหุ้นที่ทุกคนบอกว่า มันดีนะ CPO 7 มันดีมาก ถามว่ามีกำไรไหมมีกำไรนะครับถามว่ามีกำไรไหมเนี่ยเราพอยต์มาเลย พอยต์มาที่ตรงจุดนี้เลย เซเว่นเนี่ย CPO จำกัดมหาชนมีกำไรไหมมีกำไร แต่ประเด็นคือ กำไรเป็นยังไง จาก 20,000 ตัวนี้มันเพิ่มนะโอเค อันนี้มันเพิ่มมาโอเคจาก 20,000 มา 22,000 แต่คราวนี้ 22,000 มา 16,000 จาก 16,000 มา 13,000 เห็นไหม เห็นไหมเห็นอะไรไหม มันมีกำไรแต่กำไรมันลดลงอ่ะลดลงแบบเนี้ย ถูกปะ เนี่ย กำไรสุทธิเป็นไง อัตรากำไรสุทธิลดลงเห็นปะ แบบนี้ คำถามคือ คุณคิดว่ามันดีไหมดีไหมดีหรือไม่ดี ดีมันมีกำไร แต่ ราคาหุ้นจะไปไหมคราวนี้ ไม่ไป นะครับราคาหุ้นไม่ไปเพราะว่าอะไร กำไรมันลดลง คำถามคือถ้ากำไรมันลดลงคุณคิดว่า ถ้าคุณซื้อปันผลเขาจะจ่ายปันผลให้เหมือนเดิมไหม ไม่เท่าเดิม ไม่เท่ากับปีที่มันได้กำไรเยอะถูกปะ ถูกไหม เนี่ย วิธีการดูเฮ้ยมันดีมันมีกำไร นะครับ แต่ถ้าคุณไปดูพวกอื่นๆที่ เขาให้ดูกันพวก PE P อะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันแต่ตัวเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นง่ายกว่า มันสะท้อนให้เห็นง่ายกว่าว่าเฮ้ยกำไรมันลดลงอ่ะคำถามคือ มันจะ จ่ายปันผลได้เท่าเดิมไหมล่ะไม่มีทางถูกปะ นะครับ คราวนี้ดูอะไร ดู AOT ไหมคนโอ้โหชอบกันจังเลย AOT นี่เป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมไม่มีใคร มา แข่งขันได้ คำถามคือกำไรติดลบอ่ะคุณจะซื้อเข้าพอร์ตอ่ะ ถูกไหม บางคนก็แย้งขึ้นมาในใจว่าเฮ้ย ก็มันโควิด แล้ว <coughs> ถ้ามันกลับมาเป็นปกติมันก็คงกลับมาถูกไหม แต่ถามคือเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ ตอนที่เป็นโควิดแรกๆเฮ้ย คิวเดียวกระทบคิวเดียว2คิว3คิว ก <laughs> ระทบมาเรื่อยตอนนี้2ปีแล้ว ใช่ไหม ถูกป่ะ ราคามันลงไปเรื่อยอ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้า คุณจะซื้อแบบ ซื้อแล้วให้มันมีโอกาสขึ้นเลย ต้องพูดอย่างนี้นะไม่ได้หมายความว่า ซื้อไม่ได้นะแต่ซื้อแล้วมีโอกาส ราคาของหุ้นมันขึ้นเลย คุณต้อง ซื้อ หุ้นที่ กำไรไม่ติดลบ นะครับ เนี่ย 20,000 มา 20,000 แต่ว่ามันก็ลดลงนะ มา 4,000 ติดลบ 16,000 โอเคไหมอ่ะ ไม่โอเค ถูกป่ะ แล้วมันเจ้าเดียวนะหนึ่งเดียวใน นั่นนะ LT เนี่ย แต่กำไรมันติดลบอ่ะ มันก็ไม่น่าซื้อไง ถูกป่ะณตอนนี้ต้องพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันณตอนนี้ นะครับ ไปดูอีก เข้าไปดูสมมติอยากดู ฮาน่าฮาน่าเฮ้ยโหฮาน่านี่มันเคยขึ้นสูงนะ ฮาน่ามันเคยขึ้นสูงนะ แล้วตอนนี้กำลังคือราคามันร่วงจังเลยเราช้อนเลยดีไหม เราช้อนเลยดีไหม ฮาน่า นี่ไงก็ตอนนี้ราคามัน กำไรมัน ลดลงครับ ตัวนี้มันเพิ่มนะเพิ่มขึ้นมาอันนี้เพิ่ม จากปี62มา63เพิ่ม63ไป64เนี่ยมันติดลบเอ้ยไม่ใช่มันลดลงนะครับ กำไรเนี่ยเห็นไหม ลดลง กำไรต่อหุ้น กำไรสุทธิลดลง นั่นหมายความว่า มันก็เป็นเรื่องปกติที่ราคาเขาจะ ลดลงมา ถูกป่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่ราคาเขาจะลดลงมานะครับ และ ที่สำคัญคือราคาที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะต้องอยู่แถวแถว เนี่ยต่ำกว่า30 บาท ต่ำกว่า33 34ใช่ไหม เพราะว่าอะไรเนี่ยกำไร 2,400 กำไร 1,800 ราคามันอยู่33 34เลยอะ แต่นี่อะไรอะ แต่นี่อะไรอะ คือ โอ้ กำไรก็ลดลงแต่ราคาเคยพุ่งไป สูงสุด80กว่าบาท ถูกไหม สูงสุดใน80กว่า ลงมา44ณปัจจุบันเนี่ย ยังถือว่า ต่างจากตัวนี้อยู่นะ ยังถือว่าต่างนะเพราะฉะนั้นฮาน่าเนี่ย มันยังลงได้อีกนะครับ ถ้าดูจากอันนี้เฉยๆนะ ดูจากตัวนี้เฉยๆนะ ดูจากราคากับกำไรเนี่ย ใช่ปะ มันควรจะอยู่30 บาทอะ ประมาณเนี้ย นะครับ เห็นไหม แต่ถ้าวิธีการดูว่าเฮ้ยมันมีกำไรใช่มันมีกำไรแต่ควรซื้อไหมไม่ควรซื้อหุ้นตัวนี้เพราะว่ากำไรมันลดลง เพราะว่าถ้าเราซื้อเราหวังอะไรเราหวัง ส่วนต่างของราคาถูกไหม ส่วนต่างของราคา เพราะฉะนั้นถ้ากำไรลดลง ง่ายๆครับ แบบตรงไปตรงมา มันจะแปรผันตรงกันนะคือกำไร มากราคาขึ้นกำไรลดราคา ลงนะ กำไรมากราคาขึ้นกำไรลดราคาลงประมาณนี้นะครับงบการเงินเนี่ยดูง่ายๆไม่ต้องดูเยอะแยะซับซ้อน คำถามคือไม่ต้องดูเลยเหรอว่ามันทำธุรกิจอะไร ถ้ามันกำไรโตเรื่อยๆคุณจะต้องสงสัยไหมครับ มันจำเป็นถูกป่ะมันมีกำไรไง นะครับธุรกิจมันไม่ผิดกฎหมายแน่นอนเพราะว่าอะไร มันมี ส่วนตรวจสอบอยู่แล้วหุ้นที่อยู่ในเซ็ตถูกไหมครับมันมีหน่วยงานที่ตรวจสอบเขาอยู่แล้วนะครับนะ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะเอาไปใช้ประกอบ การตัดสินใจเอาไปใช้ประกอบการดูในการเลือกหุ้นต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็สามารถเข้ามาสอบถามทาง LINE ทางเบอร์โทร เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเฮ้ยถ้าแบบโอ้ติดเยอะเหลือเกิน โอ้โหไม่ไหวแล้วเทรดหุ้นมันเครียดจังเลยอะไรเงี้ยนะครับโทรมาปรึกษาได้ว่าเฮ้ยจะ มี แนวทางการแก้ไขยังไงได้บ้างนะโอเควันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ